ระวังนะน้องบิงพิงทำไมทำไมไม่ใส่ใส่แมสเดี๋ยวนี้เลยหนูขี้เกียจใส่ ไปไปเล่นที่อื่นดีกว่าไม่อยากเล่นกับคนที่ไม่ใส่แมส
ฮะ จริงไม่สบาย โอ้โห โอ้โห อื้อหือ
บิง เราเบื่อจังเราไปหาแม่กินเล่นสนามเด็กเล่นกันไหม ไป หาแม่กินเล่นสนามเด็กเล่นกัน แม่เราขอไปเล่นสนามเด็กเล่นได้ไหมอ่ะ
จะไปเหรอ ไปทุกวันเลยไม่ต้องไปหรอกวันนี้อะ
ไม่จะมาเลย
อยากไปเหรอ ก็ได้ แต่ว่าต้องใส่หน้ากากไปด้วยนะ ช่วงเนี้ยโควิดระบาดหนักเลย แม่เป็นห่วงเด็กๆ เล่นกันนะ ใกล้ชิดกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใส่แมสไปด้วยนะ
ค่ะ
โอเคนะ
โอเค
ดูแลน้องด้วยนะลูก
เสร็จแล้วกัน มันไม่ใส่ ว้า ใส่แมส ใส่แมส ป้องกันโควิดพอคุยกับเพื่อนๆคนอื่นโควิดเข้าปาก จักรยานไปดีกว่า ไม่ต้องใส่แมสหรอก ไปดีนะ ไป ไปนะ เบียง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 อยู่ไหนอะเบียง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 ยังไม่ใส่แมสเลย ไปก่อน ไม่ต้องใส่แมสหรอกไม่เป็นไร
น้องบิงทำไมน้องบิงไม่ใส่แมสมา
หนูไม่ชอบใส่แมส เบียงเบียงเบียงอะไร เบียงเบียงเบียงมาใส่แมสแล้ว ก็ได้ ใส่ก็ได้
Okay.
ไปรับชิงช้ากัน นี่ก็เราสองคนเอง อีลี อีลีโอ้หายใจไม่ออกเลยทิ้งดีกว่า ระวังนะ วันนี้น้องบิงพิงทำไมทำไมไม่ใส่ อันตรายรู้ไหมใส่แมสเดี๋ยวนี้เลยหนูขี้เกียจใส่ ไปไปเล่นที่อื่นดีกว่าไม่อยากเล่นกับคนที่ไม่ใส่แมส บิงบิงไปเล่นข้างล่างกับพี่ไบร์ทไหมหนูไม่สบายหนูไออยู่ หนูเจ็บคอ บิงบอกแล้วว่าเมื่อเมื่อต้องใส่แมสกับเมื่อวานบิงโยนแมสทิ้ง
บิงเป็นไรอ่ะ
สบาย
ฮะ บิงไม่สบาย ไหน โอ้ทำไมบิงไม่สบายเนี่ยไปทำอะไรมาฮะว่าไงลูก
บิงบิงไม่สบายเพราะว่าบิงไม่ใส่แมส
ฮะ เมื่อวานเหรอที่บิงออกไปเล่นน่ะเหรอ
ใช่
โอ้โห โอ้โห อื้อหือ
แม่แม่หนูเอาแมสไปให้อ่ะแต่บิงก็โยนทิ้ง
หืมทิ้งได้ยังไงอะบิงไม่ได้นะ เราออกไปข้างนอกอะช่วงนี้อะเด็กๆรู้ใช่ไหมว่าช่วงนี้อะโควิดมันระบาดอยู่ ออกไปข้างนอกบ้านต้องใส่แมสตลอดนะรู้ไหม เนี่ยทำไงอะมีไข้และไอด้วย สงสัยอาการคล้ายๆจะเป็นโควิดเลยอะเดี๋ยวต้องพาน้องบิงไปตรวจก่อนนะ
โอเค
เดี๋ยวติดใบด้วยเราต้องแยกกันก่อนโอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวแม่เราต้องใส่แมสก่อน ไปบิงเดี๋ยวไปหาหมอตรวจก่อนนะ เพื่อความสบายใจจะได้รู้ว่าเราอะ ป่วยเป็นอะไรกันแน่ มาแล้วไปบิงไปนั่งพักก่อนไปขอบคุณนะคะ ไปหาหมอมาผลตรวจออกแล้ววันนี้ผลผลตรวจออกไวน้องบิงไม่ได้เป็นโควิดนะ น้องบิงอ่ะเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา แต่ว่า คุณหมอบอกว่าต้องรอสังเกตอาการเพิ่มเติมนะเผื่อจะมีอาการอะไรหนักขึ้นเดี๋ยวกลับมาถึงแล้วเราออกไปจากออกไปข้างนอกกลับมาถึงที่บ้านเราล้างมือก่อนนะ เดี๋ยวคุณแม่จะเล่าให้ฟัง นี่เด็กๆรู้ไหมคะ ถ้าสมมติว่า น้องบิงอ่ะออกไปข้างนอกแล้วไม่ใส่แมสแล้วไปเจอเชื้อโรคโควิดเนี่ย น้องบิงก็ต้องมีอาการแย่ไปกว่านี้หนักไปกว่านี้แน่ๆดีนะโชคดีที่ว่าเชื้อโรคที่น้องบิงได้รับอ่ะเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา น้องๆ เวลาออกไปข้างนอกอ่ะ ช่วงนี้ต้องรู้จักดูแลรักษาความสะอาดล้างมือบ่อยๆ ใส่หน้ากากอนามัย เวลาเล่นกับเพื่อนๆก็อยู่ห่างๆกันก่อนเนาะ ดูแลรักษาตัวเองก่อน
ไปซื้อของเล่นมาให้
เดี๋ยวแม่ป้อนยาน้องบิงก่อนนะ
ดีนะที่น้องบิงอ่ะเป็นคนกินยาง่าย นี่คอยดูน้องบิงนะ น้องบิงกินยาเก่งมาก เอาใจช่วยน้องบิงด้วยนะ อื้อหือบิงกินยาง่ายมาก เก่งจริงๆ
จิบน้ำอุ่นด้วย
โอเคนะครับ งั้นพ่อแบงก์ก็ขอลาไปก่อนนะ น้องๆอย่าลืม ก่อนออกจากบ้าน ใส่ผ้าปิดปาก ใส่แมสปิดจมูกด้วยนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องบิงด้วยนะ
แล้วเนี่ยอันนี้อ่ะ
จ้า บ๊ายบาย